กรอบมากครับ
สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นทอดกรอบกันครับ ทำสูตรไหนๆแล้วไม่ลงตัวตามมาครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ หมูสามชั้นทอดกรอบนะครับ แต่เราจะนึ่งก่อนนะครับ ตั้งหม้อนึ่งพอน้ำเดือดนะครับ เราใส่รองด้วยตะไคร้นะครับ ก็ใบมะกรูดครับ ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปครับ ปิดฝานึ่งไปประมาณ 30 นาทีครับ หลังจากเรานึ่งมาได้ 30 นาทีนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับปิดแก๊สได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ทีนี้มาก็ขั้นตอนการจิ้มนะครับ ส้อมครับ ไม่มีอุปกรณ์จิ้มก็ใช้ส้อมครับ ใช้มีดแหลมๆใช้ส้อมได้หมดครับ จิ้มไม่ทั่วเลยครับ จิ้มมาลึกๆเลยนะครับ เดี๋ยวจิ้มเสร็จแล้วมาดูอีกรอบครับ จากเราจิ้มเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราใช้เกลือป่นนะครับ โรยครับ โรยลงไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ มันจะเค็มนะครับ เพราะเราจะไปกินกับน้ำจิ้มอีกรอบนะครับ ผมจะแยกทำเป็น2อย่างนะครับ ทีนี้จะเป็นหมูกรอบเป็นชิ้นนะครับ เป็นหมูกรอบนะครับ อันนี้เป็นหมูทอดกรอบนะครับ โรยแล้วก็ให้เราขัด ถูนะครับ ถัดเกลือเสร็จแล้วก็ให้เราหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ เราจะแช่ น้ำส้มสายชูนะครับ เราเทน้ำส้มสายชูเลยครับ ใส่น้ำส้มสายชูให้พอท่วมหนังนะครับ ขดๆมันครับ ให้มันเราก็จะแช่ไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ หลังจากเราแช่มาได้20 นาทีนะครับ ในส่วนที่ผมจะทำหมูกรอบนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับตะกี้ให้หั่นก่อนนะครับ ก่อนจะแช่ ในน้ำส้มนะครับ ให้หั่นเป็นร่องอย่างเงี้ยครับ เป็นชิ้นอย่างเงี้ยครับ หั่นจนถึงเนื้อแดงเลยนะครับ ผ่าเป็นร่องเป็นเพื่อที่ว่าเราทอดแล้วเราจะหั่นเป็นชิ้นอีกทีหนึ่งครับ ก่อนจะแช่น้ำส้มนะครับ ในส่วนชิ้นที่ผมจะทำทอดกรอบนะครับ ไม่ได้หั่นนะครับ ครบ10 นาทีแล้วก็ให้เรานำขึ้นจาก น้ำส้มนะครับ แล้วเราก็นำไปตากพัดลมนะครับ ไม่ต้องตากแดดก็ได้ครับ ตากพัดลมให้พอแห้งหน่อยนะครับให้พอมันแห้งๆหน่อย พัดลมนี่แหละครับ ง่ายๆครับ หมูที่เรานำไปผึ่งลมแล้วนะครับไปตากพัดลมแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ เพื่อจะนำไปทอดนะครับ ก็กะชิ้นประมาณนี้ครับ ไม่ต้องบางมากนะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเวลาเราทอดแล้วมันจะหดลงมาอีกนะครับ ก็หั่นให้หมดเลยครับ หั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันเลยครับตั้งกระทะให้ร้อนครับแล้วก็ใส่น้ำมันครับ กะว่าพอท่วมหมูนะครับท่วมหมูที่เราจะทอดนะครับ แล้วก็ให้เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ให้เราใส่เนื้อหมูตามลงไปเลยนะครับไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับเราจะรีดน้ำมันหมูออกก่อนนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จะมีน้ำมันกระเด็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เตรียมฝาปิดไว้นะครับ ปิดไว้ก่อนเลยครับ คอยคนไปเป็นระยะระยะนะครับให้ระวังเรื่องน้ำมันกระเด็นเรื่องน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ ตอนนี้คือพอเสียงน้ำมันเงียบนะครับ เราก็จะปิดแก๊สพักไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะทอด2รอบนะครับมันถึงจะกรอบนะครับ สูตรนี้นี่หนังก็จะกรอบนะครับหนังจะไม่แข็งนะครับถ้าเรานำไปนึ่งก่อนนะครับ เราต้องพักให้เย็นก่อนนะครับ เราจะแช่ไว้ในน้ำมันก็ได้นะครับจนเย็นนะครับ หรือว่าเราจะตักขึ้นไปแช่ตู้เย็นก็ได้ครับไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ จนเย็นนะครับแล้วก็มาทอดอีกรอบนึงครับ ช่วงที่เรารอหมูเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันครับ อันดับแรกเราจะตำถั่วลิสงคั่วก่อนนะครับ ตำหยาบๆประมาณนี้ครับ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนครับ ก็ใส่รากผักชีครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตามด้วยพริกกับกระเทียมครับ ก็ถั่วตัดครับ ความละเอียดก็ประมาณนี้ครับ จะใส่น้ำปลาเลยครับ น้ำมะนาวครับ น้ำตาลมะพร้าวครับน้ำตาลมะพร้าวนี่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันจะหวานจากถั่วตัดอยู่แล้วนะครับ ใช้สากเน้นนะครับ ให้น้ำตาลละลายครับ เติมน้ำต้มสุกลงไปครับ ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ เวลาจะทานเราก็ค่อยโรยถั่วลิสงคั่วนะครับ ค่อยๆคลุกตอนนั้นนะครับ มันจะหอมนะครับ แล้วก็กับก้านผักชีนะครับ หมูที่เราแช่ตู้เย็นไว้ก็เย็นสนิทแล้วนะครับ เราก็จะมาทอดรอบสองกันนะครับ ให้เราตั้งน้ำมันนะครับ ให้ร้อนจัดเลยนะครับ ให้มีควันขึ้นเลยนะครับ แล้วก็หรี่เป็นไฟกลางนะครับ หลังจากร้อนจัดแล้วนะครับ จะใส่หมูของเราลงไปเลยครับ ครับ สังเกตว่าหนังหมูเราก็จะพองขึ้นมานะครับ คอยคนไปเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้นี่กรอบแน่นอนครับ ครับปล่อยให้มันแตกไปนะครับ ถ้ามันมีเสียงแตกแป๊ะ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 ก็ปล่อยมันแตกไปก่อนนะครับ ถ้ามันน้ำมันร้อนจัดก็รีไฟลงมาหน่อยนะครับ อย่าให้มันร้อนมากเกินไปมันจะไหม้นะครับ หลังจากมันเริ่มแตกแล้วนะครับ พอเสียงแตกเงียบนะครับ แสดงว่ามันเริ่มกรอบได้ที่แล้วนะครับ หนังฟูได้ที่แล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะครับ จัดน้ำจิ้มจัดผักเรียบร้อยก็เสิร์ฟเลยครับ เสียงกรอบมากครับ หมูสามชั้นทอดกรอบครับ กรอบทั้งหนังกรอบทั้งเนื้อครับ กับน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ สูตรนี้ลองดูนะครับเพื่อนๆครับ จะเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวรับรองเลยครับ ติดใจแน่นอนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็จะมีหมูสามชั้นครับ หมูสามชั้นนี่ล้างครับ ใช้เกลือขัดผิวนะครับ ส่วนผิวเงี้ยครับ ใช้เกลือขัดขัดถูๆแล้วครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าล้างให้สะอาดนะครับ แนะนำเป็นส่วนพื้นท้องนะครับ เป็นส่วนที่ติดพื้นท้องนะครับ จะอร่อยนะครับนำมาทอด เกลือป่นครับ น้ำส้มสายชู น้ำมันพืชครับ ใบมะกรูดตะไคร้ครับ ในส่วนน้ำจิ้มนะครับ ก็จะมีพริกจินดาแดงครับ กระเทียมจีนครับ รากผักชี ถั่วลิสงคั่วนะครับ อันนี้ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำมะนาว ก็ขาดไม่ได้เลยก็คือถั่วตัดนะครับ